สวัสดีค่ะ เครื่องใกล้ลงแล้ว ตื่นเต้นมากเลย อีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็จะได้เห็นหน้าตาญาติพี่น้อง ที่มาคอยรับ ภาพที่เห็นอยู่นี้ก็ไม่ต้องบอกนะคะ ก็คงจะคุ้นเคยกันได้ดีนะคะ ประเทศไทยวิวที่แสนสวยงามนะคะ อีก 15 นาทีเครื่องกำลังจะลงนะคะ ใกล้ถึงสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ไฟล์นี้ก็เป็นไฟล์ฮ่องกง to Bangkok นะคะ 9 โมงกว่านะคะ บรรยากาศเป็นไงคะ ใครเคยเป็นบ้างคะระหว่างที่เครื่องจะลง รู้สึกตื่นเต้นมากเลย คิดถึงเมืองไทย หลายๆท่านก็คงจะจากเมืองไทยไปหลายปีได้เห็นคลิปนี้แล้วก็คงจะคิดถึงเมืองไทย เมืองไทยนะคะ เจ้าของคลิปก็คิดถึงเมืองไทยมากเลยนะคะ ให้ภาพเล่าเรื่องนะ ภาคไม่ถูกเลย รู้แต่เพียงว่าเมืองไทยสวยงามค่ะ ดูถนนดูถนนนะคะ ถ้าให้ทายอาจจะเป็นแถวรังสิตก็ว่าได้นะคะ เครื่องใกล้ลงแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น ดีใจ ดีใจ สวยนะ สวยนะ ถนน ถนนหนทางนะคะ ไม่รู้จะพากอะไรดี รู้แต่เพียงว่าระหว่างที่ทำคลิปอันนี้นี่อยู่รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลย จุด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 เร็วแล้วเร็วแล้วเร็วแล้วใกล้ละค่ะ ใกล้จอดนะคะ ใกล้จอดนะคะ เครื่องกำลังลง อันนี้แตะพื้นแล้วนะคะ ก็จุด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 นะคะ สวย สวยงาม สวยมากเลย คิดถึงเมืองไทยที่